จะตำส้มโอนะจ้าวันนี้ ดูพริกสีสวยงามมาก พริกก็ไม่ต้องซื้อนะคะ นี่พริกสวยมากเลย อันนี้ต้นพริกนะคะ สวยมาก นี่พริกนะคะ พริกสวยๆ ตำส้มโอนะคะ ตำส้มโอพริกสวยๆ แล้วก็ต้นตูนนะคะ นี่ อันนี้ต้นตูนก็จะเด็ดเอาตูนไปกินเป็นกับนะคะ จะเอาตูนไปกับหน่อย อันนี้นะ นี่นะ นี่เลย เอาตูนไปกินเป็นกับนะคะ ชึบ นี่ ท่อนเดียวพอแล้ว ท่อนใหญ่เลย นะ จะเอาไปกินกับ อันนี้ตูน อันนี้ไม่รู้กินได้หรือเปล่านะ นี่ตูนดำ ตูนดำ โอ้ย ใบใหญ่มาก ใบใหญ่โคตรๆเลย ออกดอกแล้วด้วยเนี่ย ไม่รู้กินได้หรือเปล่า แล้วก็จะเป็นพวกใบชะพลู นี่ ใบชะพลูก็ไม่ต้องซื้อ ใบชะพลูก็สวยๆ ก็ไม่ต้องซื้อนะคะ นี่ใบชะพลูสวยมาก ก็ไปกินกับตำส้มโอ ใบชะพลูใบสวยๆ นี่ เอาไปกินกับตำส้มโอนะคะ มีเยอะแยะไม่ต้องซื้อ อยู่บ้านเราแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเลย แทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเลย มีแต่ใบสวยๆ นี่ กินกับตำส้มโอ ตำส้มโอกับใบชะพลู แต่อ่อนๆเนาะ ไม่ต้องเยอะ นี่ กับตูนนี้นะ แค่นี้ ตูนก้านใหญ่ๆ เดี๋ยวค่อยไปเอาคาบมันออก แล้วก็จะใส่ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ก็ไม่ต้องซื้อเนี่ย ตัดไปแล้ว ตะไคร้ก็ไม่ต้องซื้อ ตะไคร้เยอะแยะเลยเนี่ย เนี่ย ตะไคร้สวยงามมาก เป็นดงเลย นี่ตะไคร้สวยงามมากเลย ตะไคร้สวย นี่ต้นมะนาว มะนาวไม่มีเม็ด มันจะออกดอกหน่อยนึงนะนี่ นี่ออกดอกแล้วเนี่ย พวกนี้ก็จะเป็นพุ่ม อะไรนะกะเพรา กะเพราก็เยอะแยะไปหมด ไม่ค่อยได้กินหรอกกะเพรา ไม่ค่อยได้ทำกะเพรา เนี่ยตะไคร้สวยๆ ตะไคร้สวยงามมาก นี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ส้มโอประมาณนี้นะคะ ส้มโอทองดีลูกหนึ่ง ก็จะมีตะไคร้พริกกระเทียม ก็น้ำปู นี่ไม่ได้ซื้อเลยนะจ๊ะน้ำปูไม่ได้ซื้อเลย ตะไคร้พริกกระเทียม อุปกรณ์แล้วก็จะมีกะปิ นี่ก็เตรียมตำ น้ำปลากะปิ น้ำปู ตะไคร้พริกกระเทียมส้มโอ อันนี้ก็จะตำกระเทียมก่อนนะคะ ตำกระเทียม เสร็จแล้วก็ ตะไคร้ ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่ตะไคร้ตำตะไคร้ให้ ตำตะไคร้ให้พอแหลกนะคะ ตำตะไคร้ตะไคร้ชอบใส่เยอะๆนะคะเพราะว่า มันจะหอมมากอะเวลาใส่ตำส้มโอ ตำส้มโอใส่ตะไคร้เยอะๆมันจะหอมมาก ตะไคร้3หัว ใส่ตะไคร้3หัวกระเทียม10 กลีบ ก็จะตำให้แหลกๆหน่อยตะไคร้ เสร็จแล้วก็ใส่พริกนะคะ พริกก็ประมาณนี้ พริกก็เยอะหน่อย เพราะว่าส้มโอลูกหนึ่งก็เยอะนะ ส้มโอลูกหนึ่งก็เยอะอยู่ หอม ทำแค่นี้ก็หอมแล้วนะ หอมมาก ตำพอพริกแหลกๆ ตำพริกให้แหลกเข้ากัน กับกระเทียม ตำพริกให้ทั่วๆ ให้พริกแหลกๆไปกับกระเทียมนะคะ หอมมากเลยอ่ะ พริกกับกระเทียมนี่หอมจริง พริกกระเทียมกับตะไคร้ใส่แค่3อย่างนี้ก็หอมหอมละ หอมมากเลยอะแค่3อย่างนี้ก็หอมละ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ กะปิ กะปิประมาณนี้นะคะ กะปิลงไป กะปิลงไป แล้วต่อไปก็น้ำปูนะคะ นี่ก็ใส่น้ำปู ตักน้ำปูใส่ ใส่เยอะๆหน่อย ใส่เยอะๆนะประมาณนี้นะประมาณช้อนอุ้ยไหน นี่น้ำปูอยู่นี่ ใส่น้ำปูประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ จะตำต่อนะคะ ตำ ทั้งกะปิทั้งน้ำปูตำก็จะดำมาหน่อยนะคะ หอมมาก แล้วก็เติมน้ำปลาลงไป เติมน้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาพอประมาณ อันนี้พอก่อนนะคะ แล้วก็ตำเบาๆถือกระชอก <laughs> ตำเบาๆแล้ว มันจะหอมมากเลย นี่ก็ขั้นตอน ใส่ส้มโอลงไปนะคะ ใส่ส้มโอลงไป ส้มโอลูกหนึ่งก็ได้เยอะอยู่ค่ะ ส้มโอไปตำนิดหน่อย หล่นนะเนี่ย ตำ โคเลโคเลโคเลเบาๆนะคะ นี่ก็ขั้นตอนโคเลโคเลเบาๆ โคเลโคเลพอแตก พอให้มันแตก เอาแรงเดี๋ยวก็เต็มหน้าเนาะ โคเลโคเลพอแตกนะคะ ก็ตักใส่ จะอีกหน่อยนะคะ เพราะว่า นอกนั้นค่อยไปคนเอา โคเลโคเลเข้าไป โคเลโคเลไป นี่ ทีนี้ก็ตักออกนะคะ ตัก โคเลโคเลอีกหน่อย โคเลโคเลอีกหน่อย แล้วก็ตักมารวมในถ้วยนี้นะคะ กะละมังน้อย ใส่ในกะละมังน้อย แล้วค่อยคนอีกที หอมมากเลย น้ำลายแตกเลยค่ะ น้ำลายแตกแล้ว น้ำลายสอแล้ว โอเค นี่ก็ขยับมาโคเลโคเลตรงนี้นะคะ นี่ขยับไปนู่น เก็บก่อน นี่ก็ได้เวลาคนนะคะ คนให้เข้ากัน หอมมาก โอ้ ถ้ากลิ่นออกไปได้นี่สุดยอดเลยนะคะเนี่ย หอมน้ำปู เพราะน้ำปูทำเองมันจะหอมมาก น้ำปูทำเองจะหอม โอ้ ชามเอ้ย อย่าหนี อย่าหนี คนอยู่อย่าหนีเด้ น้ำลายไหลแล้วนะจ๊ะ น้ำลายไหลแล้ว นี่ขั้นตอนการชิมนะคะ ตอนนี้เลย นี่นะคะ อุ้ย เป็นตาแซ่บ น้ำลายไหล อื้อหือ อื้อหือ สุดยอด สุดจะบรรยาย ป๊าด สุดยอด ว่าเติมน้ำปลาอีกหน่อยเนาะ รู้สึกว่ามันจะจืดน้ำปลาไปหน่อย แต่มันก็แซ่บแล้ว แต่ได้น้ำปลาอีกหน่อยก็โอเค โอ้ มันจะแซ่บเด้นี่ แซ่บ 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 โอ้ย นัวคัก ชมอีกเบิ่ง หลังจากเติมน้ำปลาแล้ว นี่นะจ๊ะ จะแซ่บบ่ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บนัวอย่าบอกใครเชียว อื้อหือ แซ่บนัวอย่าบอกใครเชียว แซ่บเด้นี่ แซ่บหลาย แซ่บคัก แซ่บคักคัก เอา ชิมเบิ่ง อื้อหือ